เพื่อนๆว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะลืมคนรักครั้งเก่า รักเก่าแบบลืมไปเลยอ่ะเขาเป็นใครหน้าตาแบบไหนชื่ออะไรนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะที่เราจะลืมความรักครั้งเก่า แต่มันสามารถเป็นความทรงจำในอดีต ในชีวิตของเราได้ ทีนี้การที่เราจะมีรักครั้งใหม่เนี่ยความทรงจำเหล่านี้ก็ควรเป็นความทรงจำเดิมที่ไม่ทำให้เราเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ไม่ทำให้เราต้องไปซ้ำแซะไปคิดถึงมันอีกแล้ว ไม่ทำให้เราต้องไปคิดวนน่ะไปหวังว่าเดี๋ยวคนรักเก่าจะกลับมานะ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าคนรักใหม่ของเราเขาจะเจ็บปวด หรือถ้าเกิดว่าเรายังเป็นคนโสดอยู่เนี่ยรักดีๆเนี่ยก็จะไม่เข้ามา มันก็จะเข้ามาแต่พวกที่ รักตัวเองไม่เป็น มันก็จะมีแต่พวกเสือ พวก self-esteem ต่ำ นะแล้วก็พวกเสือๆทั้งหลายเนี่ยที่คอยมาขย้ำเรา เพราะพวกเสือเนี่ยบางทีมันอยากมากินอย่างเดียว มันไม่คิดมากใช่ไหม นะ ดังนั้นการที่เรายัง คาใจกับรักครั้งเก่า เราอาจจะจำชื่อเขาได้ เราอาจจะจำหน้าเขาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปคิดซ้ำวนไปคิดว่า ถ้าวันนั้นมันจะต้องออกมาแบบนี้ ถ้าเราทำแบบนี้ความรักมันคงไม่จบไปนะครับ แปลว่าเราเองยังคงไม่เคลียร์แผลใจกับความรักครั้งเก่าให้มันเสร็จสิ้นก่อนที่จะมีรักใหม่นะครับ วันนี้หัวข้อของเรานะครับ จะทำยังไงดีเมื่อแผลใจจากรักเก่ามันส่งผลกับ รักครั้งใหม่ นะ คือมันต้องส่งผลด้วยนะ ในกรณีนี้คือเราเป็นคนที่มีแผลใจเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ที่นี่คืออู่ซ่อมความรักอยู่กับผมพี่เข้มนะครับ ช่างเข้ม เข้มบริวัฒน์นะ พี่เข้มจะทำการนะครับ ซ่อมแผลใจให้เพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ มีความรักแบบไหนนะครับ จะเจอคนแบบไหนมาในชีวิต นะจะเจอใครในชีวิตมา เราจะมาคุยกันนะครับ เอาความรักพังๆมาเข้าอู่นะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เช่นกันนะครับ ถ้ารักครั้งเก่ามันยังตราตรึงมันยังทำให้เรายังเจ็บปวดอยู่นะครับ มาเรามาดูลำดับขั้นตอนนะครับ ที่เราจะแก้ไขปัญหานี้นะ ขั้นแรกนะครับ พี่เข้มอยากให้เพื่อนๆเข้าใจแผลใจของตัวเองก่อน สัญญาณของแผลใจของเพื่อนๆถ้าเกิดว่าแผลใจของเพื่อนๆมันยังไม่หาย เพื่อนๆจะมีภาวะแบบว่าคิดถึงอดีตตลอดเวลา รู้สึกเสียใจเมื่อพูดถึงรักเก่า คือเมื่อพูดถึงรักเก่าแล้วเรายังช้ำอยู่เรายังรู้สึกเสียใจอยู่มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะครับ หรือว่า ระแวงหรือไม่ไว้วางใจในรักใหม่ สมมุติว่าเพื่อนๆมีความรักครั้งเก่าแล้วเขาทำร้ายเราใช่ไหม เขานอกใจเขามีชู้ใช่ไหม พอเรามีความรักครั้งใหม่ปุ๊บเนี่ย เรารู้สึกว่า รักใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มีชู้อีกเดี๋ยว รักนี้จะพังได้ตลอดเวลา อันนี้เป็นลักษณะของ trust issue ที่มันเกิดขึ้นแล้วล่ะ เราต้องแก้ไขกันมาแล้วล่ะ มันมีปัญหาเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะถ้าไม่งั้นรักใหม่ของเพื่อนจะมีโอกาสพังได้ง่ายๆนะครับ แล้วมันจะมีโอกาสพังมากขึ้นทุกวันทุกวันนะ ถ้าเราไม่แก้ไขไอ้พวกปัญหาพวกแผลใจครั้งเก่าของเราเอง บางคนเนี่ยเปรียบเทียบคนใหม่กับคนเก่าโดยที่ไม่รู้ตัวนะใครมีภาวะนี้ก็อาจจะต้องระวังนะครับ เอ๊ะคนใหม่มีอันนั้นมีอันนี้นะมีข้อดี แต่คนเก่าก็มีอันนู้นมีอีกอย่างหนึ่งมันก็ดีคนละแบบ นะมันเหมือนเป็นเพลงเนาะอยู่เมืองนนท์อะไรอะอยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบมานะครับ จิตใจเราก็จะไม่นิ่ง เราก็จะมีความทุกข์ด้วยนะครับ เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าเรา ยังไม่ได้เคลียร์แผลใจก่อนที่จะไปมีรักครั้งใหม่นะครับ แล้วพอเอาเขาเข้ามาปุ๊บคราวนี้ยุ่งกว่าเดิมนะ ทำไมเราถึงยังไม่ลืมรักเก่าสักที ความทรงจำเนี่ยมันมีผลกระทบในทางอารมณ์มากนะครับ มักจะถูกจดจำได้อย่างยาวนาน เช่น ความผิดหวังครั้งใหญ่ การถูกทรยศนะ การถูกแฟนเก่าชิ่งนะ ชิ่งไปมีรักใหม่เนี่ย ถือว่าเป็นการทรยศอย่างหนึ่งใช่ไหม มีชู้ก็ได้นะ หรือบางคนไปแอบกินนะครับ โอ๊ยอย่ามาแอบกิน นกพี่เข้มก็แอบกินหัวพี่เข้มนะ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่จะสร้างรอยแผลนะ สร้างรอยแตกของใจเรา มันส่งผลกับมุมมอง กับความรักในปัจจุบันของเราด้วย ดังนั้นให้ระวังนะครับ ให้ระวังตัวเองก่อน ถ้าเกิดว่าเรามีความรักเราอยากมีความรักใหม่ พี่เข้มอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเยียวยาตัวเองให้เต็มที่ก่อนที่จะมีรักใหม่ อยู่คนเดียวให้เป็น อยู่คนเดียวให้มีความสุข นะครับ อยู่คนเดียวให้มีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสนุก อย่าไปเหงากับความโสด การที่เราโสดเนี่ยแปลว่าเราจะคุยกับใครก็ได้ เราจะเป็นเพื่อนกับใครก็ได้ เราจะไปที่ไหน เราจะกินอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของคนโสดนะครับ ซึ่งคุณ สามารถมีมันได้ก่อนที่จะมีรักครั้งใหม่ พอชีวิตของคุณมีความสุขปุ๊บคุณจะดึงดูดรักดีๆเข้ามาได้แน่นอนนะครับ แต่ขั้นแรกอย่าลืมเข้าใจแผลใจของตัวเองก่อนนะครับ ปัญหาสำคัญนะครับของคนที่มีแผลใจจากรักครั้งเก่าก็คือ เราจะเยียวยาแผลใจจากรักครั้งเก่าของเรายังไงนะครับ วิธีเยียวยาแผลใจจากรักครั้งเก่าจริงๆมันมีหลายวิธีนะ ถ้าคุณสามารถที่จะเคลียร์มันด้วยตัวคุณเอง คุณก็เคลียร์มันด้วยตัวคุณเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหวเนี่ยก็ยอมรับว่าเรายังเคลียร์กับมันไม่ไหว เราสามารถติดต่อผู้เชี่ยวชาญหรือพบผู้เชี่ยวชาญได้ แต่คลิปเนี้ยพี่เข้มขอเสนอแนะวิธีการเยียวยาแผลใจของตัวเราเองจาก ความรักครั้งเก่านะจากแผลใจครั้งเก่าก่อนนะครับ อันดับหนึ่งเลยเราต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเอง โกรธก็ให้รู้ว่าโกรธ เกลียดก็ให้รู้ว่าเกลียด เศร้าหรือเสียใจก็ให้รู้ ว่าเราเศร้าหรือเสียใจ แต่เราจะไม่เอา อารมณ์ของเราไปซ้อนอารมณ์อีกทีหนึ่ง อย่างเช่น สมมุติว่าเราเสียใจที่เรา เราเสียใจที่เราโดนทรยศจากรักครั้งเก่าใช่ไหม แต่เราก็เอาอารมณ์ไปซ้อนอารมณ์อีกทีนึงคือมาโทษตัวเองอีกว่า เอ้ย ทำไมเราถึงไปมีอารมณ์กับความรักครั้งเก่าอยู่ทำไมเราถึงยังเสียใจอยู่ ห้ามเสียใจอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น อย่าพยายามบังคับให้ตัวเองลืมจนเร็วเกินไปนะครับเสียใจก็คือเสียใจไม่เป็นไรให้พื้นที่แล้วก็ให้เวลากับตัวเองเสียใจยอมรับว่าความสัมพันธ์ครั้งเก่าอ่ะมันจบลงแล้วและมันจบลง อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเรากำลังจะเดินไปข้างหน้าเพื่อหาความรักที่ดีๆเพื่อหาสิ่งที่มันคู่ควรกับเราจริงๆนะครับพัฒนาตัวเองนะในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ self-care ก็ได้การดูแลรูปลักษณ์หน้าตาผิวพรรณภายนอก ความสามารถนะความสามารถพิเศษ กีฬางานอดิเรกต่างๆนับหมดเลยนะครับหันกลับมาพัฒนาตัวเองเหล่านี้ แต่มันต้องเริ่มต้นจากการยอมรับความรู้สึกตัวเองก่อน นะ อันดับที่2นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันยังยากอยู่เราอาจจะมีการเขียนไดอารี่เขียนระบายความรู้สึก เป็นกระดาษสกปรกก็ได้เป็นกระดาษที่มันกระดาษเหลือใช้ก็ได้เราเขียนบันทึกก็ได้หรือจดหมายถึงตัวเองก็ได้นะครับเพื่อระบายสิ่งที่มันอัดอั้นอยู่ภายในแต่พี่เข้มอ่ะ ไม่อยากให้เขียนมาเป็นจดหมายหรือเขียนมาเป็นไดอารี่เดี๋ยวคนอื่นแอบมาอ่าน <laughs> แอบมาอ่านเด็กแถวบ้านซนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามี ลูกพี่ลูกน้องนะมีลูกมีหลานอย่างเงี้ยมันแอบมาอ่านมาคุยจดหมายเราเดี๋ยวเป็นเรื่องน่าอับอายใช่ไหม <laughs> แล้วก็เขียน ใส่กระดาษเน่าเอาไว้แล้วเดี๋ยวเอาไปเผาไฟ เขียนความรู้สึกระบายมันออกมาให้หมดเลยวันละแผ่นก็ได้หรือว่า หลายวันแผ่นหนึ่งก็ได้นะเขียนมันออกมาแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเผาไฟ ความทรงจำเหล่านี้มันจะจบลงไปแล้ว เรากำลังจะก้าว ผ่านพ้นอะไรไม่ดีให้มันเผาให้มันหายไปกับไฟนะแต่เวลาเผาก็ระวังฟืนระวังไฟนิดนึงนะ เขียนเพื่ออัดอั้นนะระบายความอัดอั้นเขียนเพื่ออัดอั้นว่าเขียนเพื่อระบายความอัดอั้นนะครับเขียนเพื่อช่วยให้คุณจัดระเบียบความคิดก็ได้และมองเห็นมุมมองที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นในความรักนะครับ อันดับที่3นะเป็นเทคนิคที่3ฝึกปล่อยวาง พอเราเริ่มระบายออกความรู้สึกแต่เราต้องยอมรับก่อนนะว่าเรารู้สึกในขั้นตอนแรกใช่ไหม นะยอมรับไม่ไหวจดบันทึกเลยขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ปล่อยวางโดยการถามตัวเองว่า ความรู้สึกที่ยังคิด ยังยึดติดเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ถ้าเราย้อนเวลากลับไปนั่นนี่โน่น มันจะเปลี่ยนได้จริงๆหรอ มันจะเปลี่ยนคนที่ไม่ดีให้หันมาดีกับเราได้จริงๆหรอ นะมันจะเปลี่ยนคนที่เจ้าชู้ ให้กลับมาจริงใจได้จริงๆหรอ นะหลายคนอาจจะเชื่อว่าเฮ้ยถ้าฉันดีพอเขาจะเลิกเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย เราเรียนรู้เกี่ยวกับจิตใจมนุษย์น้อยไปนิดนึง เพราะคนเจ้าชู้นี่ไม่หายเองนะ เราจะเปลี่ยนเขาได้จริงๆหรอมันมีประโยชน์จริงๆหรอ ถ้าหากว่าไม่ ค่อยๆฝึกการปล่อยวาง แล้วเลิกถือว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นตัวตนของคุณเป็นส่วนหนึ่งที่คุณสมควรจะได้รับ มันเป็นส่วนที่คุณจะต้องระบายออกปล่อยให้มันผ่านไป นะแต่เวลาที่มันเข้ามาในจิตใจของเราแล้วเนี่ยอย่าไปปิดกั้นอย่าไปบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เจ็บปวดฉันไม่เจ็บปวดอันนี้แปลว่าเราเก็บกด นะเดี๋ยวแทนที่มันจะไหลออกไปมันจะกลายเป็นไปซุกไปซ่อนอยู่ในหลืบในใจของเรา และการเก็บกดเนี่ยมันมีปัญหาระยะยาวกว่าการปล่อยให้ยอมรับให้มันรู้สึกเจ็บปวดแล้ว ให้มันผ่านให้มันโฟลว์ออกไปจากตัวเรานะครับ ดังนั้นฝึกปล่อยวาง นะค่อยๆปล่อยวาง มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคิดถึงคนคนนี้แต่สมองของเราอ่ะ บางทีมันทำงาน ขึ้นมาอัตโนมัติ สมองของมนุษย์มันมีหลายส่วนนะมันมีส่วนแบบ ส่วนเล็บทายอ่ะเขาเรียกอะไรส่วนสัตว์เลื้อยคลาน นะ ส่วน อารมณ์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็ค่อยมาเป็นส่วนเหตุผลใช่ไหม แต่ว่าไอ้ส่วนที่มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันชอบจริงๆเลยมันชอบทำงานอัตโนมัติ นะบางทีเราเองอาจจะต้องทำงานกับมัน ทุกครั้งที่เรามีสติรู้ว่ามันคิดของมันขึ้นมาเองเนี่ย ก็อย่าไปโทษตัวเองเดี๋ยวมันเกิดเป็นอารมณ์ซ้อนอารมณ์ขึ้นมาอีก ก็คิดก็แค่คิด แต่ตอนนี้บอกสมองตัวเองเนาะตอนนี้เดี๋ยวฉันไปคิดเรื่องอื่นดีกว่าคุณต้องทำแบบนี้ซ้ำวนซ้ำวน ทำแบบนี้เรื่อยๆเพราะว่า ครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่หาย คุณบอกว่าคุณทำไม่ได้ไม่ใช่มันไม่ใช่คุณทำไม่ได้มันเป็นเพราะว่าบางทีจิตใจของคุณยังไม่เคยฝึกเรื่องนี้ นะคุณต้องทำมันอย่างซ้ำวนซ้ำวน คือมีคนหลายคนเลยอะก่อนจะนอน ก็เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคิดใช่ไหมคราวนี้สมองมันจดจำมันเรียนรู้ พอเวลาเราจะนอนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นนอนไม่หลับ มันเป็นหนึ่งในสาเหตุของคนที่ป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับนะคือชอบเอาอะไรมาคิดนั่นคิดนี่ตอนก่อนคุณจะนอนนะ อันนี้ก็เป็นอีก เหตุผลหนึ่งเหมือนกันเพราะงั้นการฝึกปล่อยวาง ฝึกว่าเอ้ยคนคนนี้เราเคยคิดถึงเราเคยเจ็บปวดเพื่อเขา วันนี้เขาจะผ่านมันออกไปนะ ผ่านมันออกไป ล้างมือเหมือนล้างมือเอาสิ่งสกปรกออกไป เหมือนอุจจาระปัสสาวะออกไป <laughs> ตลกจังเปรียบเทียบเป็นขี้เลย <laughs> เปรียบเทียบรักเก่าของเพื่อนๆเป็นขี้เลยวันนี้นะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงการมองหารักใหม่เพียงเพื่อเยียวยาแผลเก่า หรือแม้กระทั่งเยียวยา แผลในใจของคุณ ตั้งแต่สมัยที่คุณยังเป็นเด็กอะแผลค้างใจวัยเด็กทั้งหลาย พ่อแม่ตีกันพ่อแม่ทะเลาะกันอะไรเงี้ยเราอยากได้ความรักที่สมบูรณ์ไม่ใช่หน้าที่ของรักใหม่ นะรักใหม่มองรักใหม่ให้เขาเป็นคนคนหนึ่ง เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง รักเขาให้เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งแต่ว่าอย่าเอาเขามาซ่อมแผลใจ อย่าเอามาซ่อมแผลใจนะ <laughs> จะคุยด้วยเหรอ ถ้าหากว่าคุณเริ่มความสัมพันธ์โดยที่ยังไม่ได้แก้ไขแผลใจจากความรักครั้งเก่านะครับมันมีโอกาสที่คุณจะเอาปัญหาเดิมมาใช้ในความสัมพันธ์ใหม่ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณเอาไปใช้ซะเอง คุณก็จะดึงดูดคนประเภทเดิมๆเข้ามาหาคุณ บางทีเนี่ยเราเปลี่ยนคนรักคนใหม่ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าตาใหม่แต่เรากลับรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเครื่องในเขายังเหมือนเดิมนะเครื่องในไส้ในเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเครื่องยังเหมือนเดิมเราแค่เปลี่ยนกรอบเปลี่ยนสกินเท่านั้นเอง มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะไม่ได้เจอกับความรักที่แท้จริงเลยนะ ดังนั้น อย่าเอาคนอื่นมาซ่อมแผลใจนะครับเพราะแผลใจมักจะเรียกสิ่งเดิมๆมาทำให้มันอักเสบเพิ่มเติมอีก <laughs> แผลใจมนุษย์มันทำงานแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเพื่อเยียวยาแผลใจจากรักเก่าเราเป็น best version เดี๋ยวเราดึงดูดรักดีๆเข้ามาได้แน่นอนครับ ก้าวข้ามอดีตเพื่อรักครั้งใหม่ที่ดีกว่านะครับ เราจะทำยังไงได้บ้างที่เราจะก้าวข้ามอดีตเวลาที่เราอยู่กับคนรักคนใหม่นะ อย่างแรกเลยคือเราต้องสร้างขอบเขตในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ อันนี้เราต้องตั้งขอบเขตเราต้องตั้ง บรรทัดฐานร่วมกันเราต้องตั้งกฎตั้งเกณฑ์ร่วมกันกับความรักครั้งใหม่เพื่อไม่ให้ผิดพลาดแบบเดิม เช่นถ้าเกิดว่าคุณเคยให้ทุกอย่างจนไม่มีพื้นที่สำหรับตัวเองคุณก็ต้องตั้งกฎกับตัวเองละ ว่าครั้งนี้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองด้วย นะรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวรักตัวเองคือการเพิ่ม self self ทั้งหลาย self love self care self esteem self worth self awareness การรู้คุณค่าในตัวเองไม่ได้แปลว่าเราต้องหลงตัวเอง การที่เราแต่งหน้าไม่ได้แปลว่าเราต้องเปรี้ยวเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องแรดเราต้องเปรี้ยวอย่างเงี้ยเราก็แค่แต่งหน้าเพราะอยากดูแลตัวเองอยากประทินผิวอยากทำให้ตัวเอง มันมีดีอ่ะมันเป็นของดีอ่ะบอกตัวเองแล้วก็บอกสังคม นะ การที่เราจะพบกับ ความรักครั้งใหม่นะเราก็ต้องรู้คุณค่าของตัวเองรู้ว่าตัวเองมีข้อดีข้อเสียยังไงรู้ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มตลาดกลุ่มไหน บางคนไม่รู้กลุ่มตลาดของตัวเองนะเป็นคนร่างท้วมอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งเสียใจ ในโลกใบนี้มันก็มีแต่คนชอบคน beauty standard นะก็กลายเป็นความ <laughs> เศร้าซึมนะอันนี้แปลว่าเราไม่รู้คุณค่าของตัวเองแต่ความเป็นจริงไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่จะ สวยแบบไหน นะจะมีคุณสมบัติอะไรเหล่านี้มีกลุ่มตลาดของคุณอยู่แล้ว ผิวสีแทนอย่างเงี้ย บางคนเขาไม่ชอบคนผิวขาวนะ บางคนอาจจะชอบสาวผมบลอนด์ บางคนอาจจะชอบสาวผมดำ มันเป็นรสนิยมของแต่ละบุคคล แน่นอนว่า beauty standard อาจจะเป็นค่ากลางที่คนส่วนมากมักชอบ แต่ไม่ได้แปลว่ามนุษย์ทุกคนจะต้องชอบค่านั้นนะครับคุณมีกลุ่มตลาดของคุณและทุกวันนี้ในโลกใบนี้ เราไม่ได้มีปัญหาประชากรไม่เพียงพอ เรามีปัญหาประชากรล้นโลกด้วยซ้ำ อย่าลืมสร้างขอบเขตนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยยอมจนไม่มีพื้นที่ของตัวเองคุณก็อย่าลืมรักตัวเองก่อนอย่าลืมเพิ่ม self อะไรให้ตัวเองด้วยนะครับ หยุดเปรียบเทียบ คนใหม่กับคนเก่าเพราะทุกคนมีคุณค่าและมีเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณยังเปรียบเทียบคนใหม่กับคนเก่าอยู่มันทำให้ตัวคุณเนี่ยมองไม่เห็นคุณค่าของคนใหม่เพราะคุณยังยึดติดกับคนเก่าคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนใหม่มันไม่ดีเท่านั้นเท่านี้กับคนเก่าส่วนใหญ่เราจะไปเปรียบเทียบแบบนี้ นะแต่คนใหม่มันดีกว่ามันก็จะเป็นเหตุผลที่คนออกมาบ่นกันนะทำไมเธอรักคนไม่ดีทำไมคนดีๆเธอไม่รักนะครับบางทีเราเองนี่แหละอาจจะไปเปรียบเทียบคนใหม่กับคนเก่า เอ๊ะทำไมฉันรักคนไม่ดีนะมันเป็นเพราะแบบนี้นะครับพี่เข้มจึงแนะนำให้คุณเนี่ยเคลียร์ปัญหาหรือแผลใจของตัวเองให้มันเรียบร้อยซะก่อนนะจะได้ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันเปรียบเทียบคุณเนี่ยคุณชิ่งได้เลยนะ เพราะถ้ามันเปรียบเทียบอยู่เนี่ยให้มันไปเคลียร์ตัวเองก่อน ให้จังหวะมันไม่ต้องไปเสียดายนะครับเราเป็นของมีค่านะ รู้จักมองคุณค่าของตัวเองนะอย่าลืม พัฒนาความมั่นคงทางอารมณ์ นะอย่าลืมพัฒนาความมั่นคงทางอารมณ์นะครับเพราะว่าความมั่นคงในใจของตัวเองเนี่ย มันทำให้คุณมี self-confidence ที่มากขึ้นนะ self self อีกแล้ว channel ของเราก็จะเน้นเรื่อง self self นะครับ self-confidence คือความมั่นใจในตัวเองซึ่งมันควรจะต้องออกมาจากภายใน ไม่ใช่ทำฉาบฉวยแต่ภายนอกนะ มั่นใจว่าตัวเรามีดีเราเป็นของดีอย่างเช่นเราทำงานงานอดิเรกอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองอะ เราทำมันได้อย่างช่ำชองเราทำมันได้อย่างไหลลื่น มันจะทำให้เราเนี่ยคุยเรื่องนั้นๆได้อย่างแคล่วคล่อง เหมือนคนไม่ต้องท่องสคริปต์อะก็พูดออกมาเลย มีอะไรโชว์ออกมาเลย โชว์สีสันที่แท้จริงของคุณออกมาเลยโชว์คุณค่าของคุณให้โลกใบนี้ได้เห็น ไม่ต้องไปโชว์แต่เขาคนเดียวนะ โชว์ทุกคนนะ เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเป็นการบอกให้เขาคนนั้นที่เป็นแคนดิเดตของเราเนี่ย รู้ว่านอกจากเขาอ่ะก็มีคนอื่นเนี่ยเตรียมแย่งชิงเราอยู่นี่หว่า มันของมีค่านี่หว่ามันมีแต่คนลุมนะ พูดคุยกับคนที่สนับสนุนคุณในทางที่ดีก็สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ให้คุณได้เช่นกัน นะคุณอาจจะเลือกคบเพื่อนเลือกคบสังคมที่มันดีแต่ถ้าคุณแบบสังคมนี้ยังหาที่ดีไม่ได้เลยคุณเป็นคนคนนั้นก่อน แล้วคุณค่อยๆเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่แตกต่างเช่น ยกตัวอย่างเป็นตัวพี่เข้มเอง นะเช่นพี่เข้ม ชอบอ่านไพ่ทาโร่เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมหมอดูสังคมอ่านไพ่ซิพี่เข้มชอบอะไรชอบเลี้ยงสัตว์ชอบเลี้ยงนก เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมเลี้ยงนกซิ นะชอบอะไรอีก ชอบเล่นเกมนะ Nintendo Switch แป๊บนึง เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมเกม Nintendo Switch เรามีหลายสังคมนะครับ ชอบเล่นอะไรอีกอะ ชอบเล่นดิจิมอนนะก็เอาดิจิมอนมาชนกันมาสู้กันใช่ไหมก็ไปอยู่ในสังคมนั้นอีก มันทำให้เรามีเพื่อนเยอะและเราจะเลือกกลุ่มเพื่อนได้ซึ่งแน่นอนว่าคนพวกนี้ก็จะมีดีบ้างไม่ดีบ้างในตัวคนคนเดียวกันด้วยนะ พี่เข้มไม่อยากให้เพื่อนๆไปมองใครดีไม่ดีเนาะแต่ว่าในมนุษย์คนหนึ่งอ่ะมันจะมีเหลี่ยมมีมุมของมันถ้าเราเข้าหามันถูกจุดอ่ะ จะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดปัญหาความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าหามันผิดจุด ก็ไม่ต้องโทษตัวเองนะ ก็เราหันมุมนั้นเข้าหาเขาแล้วเราไม่สามารถทำให้เขาหันมุมที่ดีเข้าหาเราได้จริงๆเราก็เดินต่อกับชีวิตเรายังมีอีกหลายสังคมที่ เรา ชอบนะสังคมอะไร สังคมสะสมหิน นะ นี่แร่เซเลไนท์นะมีสังคมอะไรอีก สังคมคลีนพลังงาน นะ เป็นไง มีสังคมอะไรอีกนะ เยอะแยะเลย มันอยู่กับงานอดิเรกของคุณกับสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่คุณเป็นนะครับ มันจะช่วยให้คุณพัฒนาความมั่นคงทางอารมณ์ได้ นะ คุยกับคนที่สนับสนุนคุณ แล้วก็ทำกิจกรรมที่ให้คุณได้รู้สึกดีกับตัวเองต่างๆนะครับแล้วก็รู้คุณค่าตัวเองจากภายใน นะถ้าเราไม่มีสังคมเราเริ่มจากตัวเองก่อนก็ได้ อยู่คนเดียวเนี่ยก็พัฒนาได้นะครับ แล้ว ข้อที่4นะหากว่ารักครั้งใหม่ยังไม่พร้อมอย่าฝืน บอกตัวเองว่าการพักใจไม่ใช่การล้มเหลว เพราะบางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองอ่ะไม่มีใครเอา ฉันต้องเป็นโสดอย่างเงี้ยจะไปจนตายฉันไม่มีใครเอา ซึ่งมันไม่จริงนะครับ มันไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว คุณแค่หยุดพัก อย่างรู้คุณค่าของตัวเอง คนที่คิดว่าแบบ คนโสดคือคนไม่มีใครเอาเนี่ยบางที เรามองตัวเองลบเกินไป บางทีมันเกิดจาก mindset บางอย่าง ซึ่งเราอาจจะต้องเปลี่ยนมัน mindset บางอย่างมันก็เกิดจากแผลใจก็ได้ แผลใจตั้งแต่ตอนเด็กนะครับ ก็หากิจกรรมที่คุณรู้สึกดีกับตัวเองแบบข้อที่แล้วที่พี่เข้มพูดไปนะครับ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เติบโต นะอยู่กับตัวเองเป็นโสดเป็นคุณก็มีความสุขเวลารักเป็นนะครับอ่ะก้าวข้ามอดีตนะครับ1สร้างขอบเขตในความสัมพันธ์ใหม่2หยุดเปรียบเทียบนะครับ3พัฒนาความมั่นคงทางอารมณ์แล้วก็4ถ้าหากว่ารักครั้งใหม่ยังไม่พร้อมก็อย่าฝืน สรุปนะครับเราสามารถที่จะลืมนะครับรักครั้งเก่าได้แต่ไม่ใช่ลืมตัวบุคคลลืมหน้าตานะครับลืมแบบความจำเสื่อมอันนั้นไม่ใช่นะครับแต่เราสามารถที่จะนึกถึงคนรักเก่าคนที่เราเคยแอบชอบเก่า คนที่เป็นแฟนคนเดิมของเราโดยที่เราไม่ได้เจ็บปวดกับมันอีกต่อไปแล้ว นะ เราอาจจะไม่อยากพูดให้มันซ้ำแซะก็ได้แต่เราสามารถ ปล่อยความทรงจำนั้นน่ะให้มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับเราใน อนาคตอีกต่อไปแล้ว นะ กับรักครั้งเก่านะครับ เพื่อนๆสามารถฟังซ้ำได้นะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เรายังฟังไม่เข้าใจตรงไหนอยากฟังซ้ำนะครับ พี่เข้มขอแถมท้ายให้นิดนึงนะครับเป็นตัวช่วยเพื่อ เสริมนะเพื่อเยียวยาจิตใจนะครับ เพื่อนๆสามารถอ่านหนังสือที่เป็นแรงบันดาลใจได้นะครับอย่างเช่นThe Mountain is You นะ เลิกเป็นคนดีและจะมีความสุขคอนเซปต์หนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือมันน่ากลัวมากนะครับแต่คอนเซปต์มันดีนะครับคือเลิกเป็นคนดีและจะมีความสุขในความหมายของเขาอะน่าจะหมายถึงอะไรที่เป็น แบบ เลิกเป็น people pleaser เพราะ people pleaser ทุกคน จะคิดว่าตัวเองเป็นคนดีและสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยคือความดีคือความปกติแต่ตัวเองเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเลยแต่วิ่งเอาใจคนอื่นตลอดเวลา แล้วก็นิยามว่าเนี่ยคือคนดี เลิกพฤติกรรมนี้ซะแล้วจะมีความสุขนะอันนี้คือตัวหนังสือตั้งใจจะสอนแบบนี้นะครับแต่ว่าพาดหัวเขาแรงไปนิดนึง <laughs> นะ หรือเพื่อนๆอาจจะพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ หรือนักจิตวิทยา ก็ได้นะครับนักจิตวิทยาที่คุณไว้ใจนะครับบางครั้งเนี่ยการสะท้อนมุมมองจากภายนอกจะช่วยให้คุณเห็นจุดที่ควรปรับปรุงแก้ไขอย่างชัดเจนมากขึ้นแต่คนเหล่านั้นน่ะเขาจะต้องไม่ aggressive กับคุณนะไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณทำไม่ได้เขาต้องโทษคุณด่าคุณเอากระป๋องกระแป๋งกระโถนกระถาง มาปาใส่คุณนะครับต้องเป็นคนที่มีความลึกซึ้งด้านจิตใจพอสมควรนะครับดังนั้นคนคนนั้นอาจจะ ควรต้องเป็นคนที่แบบ มีจิตวิทยานิดนึง นะอย่างน้อยนะครับ ดีกว่าไปเอาไข่โมโม่มาเป็นที่ยึดนะเดี๋ยวเราจะโดน สอนให้ใช้กลไกการป้องกันทางจิตแบบเก็บกดมากเกินไป จะไม่ส่งผลดีกับชีวิตของเราในอนาคตนะครับ อย่าลืมให้เวลากับตัวเองด้วย พี่เข้มเน้นย้ำในข้อนี้ การที่เราโสดไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนที่ไร้ค่า ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนที่ไม่มีใครเอา นะ อย่าไปคิดอย่างนั้น บางคนเนี่ยโสดแล้วไม่กล้าที่จะมีความสุข โสดแล้วเราสามารถมีความสุขได้ เราสามารถเอาตัวเองไปกินไปเที่ยว ไปดื่มไปดริงก์ไปคุยกับคนที่เรายัง อาจจะไม่ได้เป็นสเปคเราก็ได้นะ แต่อาจจะเป็นเพื่อนต่อเพื่อน เขาอาจจะมีสังคมที่เป็นคนในสเปคเราในอนาคต อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน ก็คิดซะว่าเขาเป็นเพื่อน ไปเดทกับเพื่อน ไปคุยกับเพื่อน ไปรู้จักเพื่อนใหม่ๆ แต่ใครไม่ดีเราก็ค่อยคัดออก อย่าเพิ่งไปคิดว่า เอ้ย เราไปคุยกับเขาคำนึง พิมพ์เทคแชทเนี่ยกอไก่ไปตัวนึง แล้วเขาต้องแต่งงานกับเราเลย มันจะคุมถุงชนเกินไปหน่อยแล้วใช่ไหม เราสามารถทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ กิจกรรมที่คุณไม่เคยลอง เดินทางท่องเที่ยวหรือเปล่า หรือว่าลงคอร์ส ลงคลาสเรียนที่คุณสนใจอยู่นะ สรุปแล้วนะครับ แผลใจจากรักเก่าไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกตินะ แต่เป็นบทเรียนที่คุณสามารถเรียนรู้และเติบโตได้ จากการเยียวยาตัวเอง มันไม่ใช่แค่การลืมอดีต แต่เป็นการสร้างตัวเองให้พร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น รักตัวเองให้มาก แล้วความรักที่คุณตามหาเนี่ย มันจะเข้ามาหาคุณเอง คุณจะดึงดูด คุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ตาม คุณจะไม่ต้องเหนื่อยนะครับ อย่าลืม Open Choice ให้ตัวเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ที่นี่คืออู่ซ่อมความรักอยู่กับผมช่างเข้ม พี่เข้มจะรับหน้าที่ซ่อมแผลใจให้เพื่อนๆ ใครมีความรัก หรือว่าอยากได้แบบ วิธีแก้ปัญหาแบบละเอียดลึกซึ้งนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาขอคำปรึกษาหลังไมค์ก็ได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกันหลังไมค์ หรือว่าทิ้งเรื่องของเพื่อนๆ ให้พี่เข้มวิเคราะห์ผ่านช่องคอมเมนต์ก็สามารถทำได้ โอเค แล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับ สวัสดีด้วยครับ